ดร.สุทิน คลังแสง นายกสมาคมส่งเสริมกีฬาทหาร ผู้ผลักดันทหารไปสู่กีฬามวยไทยโลกคนแรกในรอบ 80 ปี รุดให้กำลังใจนักมวยทหาร เตรียมสู้ศึกมวยสมัครเล่นชิงแชมป์ทหารโลก First CISM Military Muay Thai Challenge ที่สยามพารากอน 11-13 กค.นี้ พร้อมมอบ 200,000 บาท จัดตั้งกองทุนสวัสดิการ และเตรียมผลักดันมวยไทยไปสู่กีฬาทหารโลก CISM Summer World Games 2027 ที่สหรัฐอเมริกา ตามแนวทางเดิมที่เคยทำไว้สมัยเป็นรมว.กลาโหม ดร.สุทิน คลังแสง นายกสมาคมส่งเสริมกีฬาทหารแห่งประเทศไทย ตรวจเยี่ยมชมการฝึกซ้อม และมอบของเป็นกำลังใจให้นักกีฬา มวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์ทหารโลกครั้งที่ 1 First CISM Military Muay Thai Challenge ณ ศูนย์กีฬาในร่ม กกท.พร้อมด้วยผู้บริหารสมาคมอย่างพลตรีนิรินทร์ ปุณโณทก เลขานุการสมาคม พลเอกหม่อมหลวงสุปรีดี ประวิตร อดีตหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลอากาศโทไพฑูรย์ไลเลิศ ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพอากาศ นายวันกล้า ขวัญแก้ว นายกสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์ และนายสรวุฒิ เศรษฐโกมล นายทะเบียนสมาคม พร้อมแขกผู้มีเกียรติร่วมให้กำลังใจกับนักกีฬา ดร.สุทิน คลังแสง นายกสมาคมส่งเสริมกีฬาทหารแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่า ผมขอแสดงความยินดีกับนักกีฬา ที่ผ่านการคัดเลือกเป็นตัวแทนกองทัพไทย ในการแข่งขันกีฬามวยสมัครเล่นชิงชนะเลิศทหารโลกครั้งที่ 1 ซึ่งในส่วนของการดูแลนักกีฬาก็ได้มีการมอบกองทุนสวัสดิการให้นักกีฬาจำนวน 200,000 บาท พร้อมกับเตรียมผลักดันมวยไทยให้เข้าสู่การแข่งขันมวยไทยไปสู่กีฬาทหารโลกหรือ CISM Summer World Games 2027 ซึ่งเป็นแนวทางที่ผมวางแนวทางเอาไว้สมัยที่ทำหน้าที่รมว.กลาโหม ซึ่งหลังจากตั้งสมาคมขึ้นมาก็เป็นการปฏิบัติไปตามแผน โดยการแข่งขันจะจัดขึ้นที่สยามพารากอนวันที่ 10-13 กค.นี้ และจะผลักดันให้บรรจุในการแข่งขันกีฬาทหารโลกที่สหรัฐอเมริกาต่อไป ซึ่งฝีมือของนักกีฬามีทั้งจากทหารเรือ ทหารบก และกองทัพอากาศก็ใกล้เคียงกับทีมชาติปัจจุบันด้วย ซึ่งเรามีโอกาสที่จะโกยเงินทองได้มากที่สุดแน่นอน โดยตลอดระยะเวลา 80 ปีที่ผ่านมา ยังไม่เคยมีกีฬามวยไทยเข้าไปแข่งขันในมหกรรมนี้ ซึ่งทางดร.สุทิน คลังแสง อดีตรมว.กลาโหม ในฐานะนายกสมาคมส่งเสริมกีฬาทหาร ถือเป็นผู้บุกเบิกคนแรกที่นำพาทหารไปแข่งขันกีฬาทหารโลกได้ในครั้งนี้